สวัสดีครับผม KOZ Street Futsal นะครับผมนะครับ มาพบกันใน100 technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill EP ที่ 9 ครับ technique นี้มีชื่อว่า technique อักกานะครับผมนะ ก่อนจะเริ่มเรียนนะผมนะครับฝากด้วยนะผมนะครับกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนคลิปตัวต่อๆไปนะผมนะครับกดติดตามนะครับผมนะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปสำคัญสำคัญนะครับผม ครับทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับผมเราจะมาพบกันนะครับกับคลิปสอนนะครับผมนะครับส่วนวันอื่นๆก็อาจจะเป็นคลิปเล่นหรือคลิปทั่วไปนะครับผมคลิปนี้สำคัญยังไงนะครับผมนะครับ สาที่ผมบอกแล้วนะครับนี่นะครับเนี่ยจริงก็คืออากาศที่ตรงนี้ฟิกแฟกนะครับยาติโก้ฟิกแฟกนะครับนะครับนี่เห็นป่ะสังเกตครับมันจะตกออกมาแล้วตกออกก็เหมือนกันกลางอากาศแค่ดึงออกมาก่อนแล้วก็ตกออกไปนะครับผมนะครับ technique นี้สามารถเอาไว้ ช่วยยิงประตูในโกหนูได้เพราะว่าผู้สู้บางบอลมุดไปเป็นโกหนูเนี่ยจะไม่เห็นช่องใช่ไหมครับพอเราอาก้ามามีเนื้อที่ด้านข้างทำให้ยิงหรือแม้แต่ ถ้าเราส่งภาคพื้นเนี่ยส่งเพื่อนภาคพื้นใช่ไหมครับเราแปลไปเนี่ยนะครับระยะขาเขาโดนแต่ถ้าเรางัดอาก้ากลางอากาศเนี่ยคู่ต่อสู้รอสกัดมุมมันแคบ เพื่อเราอยู่นี้เขาก็รอสกัดภาคพื้นได้ครับแต่ถ้าเป็นกลางอากาศเนี่ยเขาก็จะยกสกัดลำบากนิดนึงนะผมถ้าเราทำถูกจังหวะนะครับผมนะบางทีใกล้เขาเตะติดเขาก็ไม่ได้นะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับสำคัญมากๆครับเป็น technique ที่ผมขาดไม่ได้เลยนะผมนะช่วยได้ดีนะใครไปชิดเราเราส่งภาคพื้นไม่ได้ผมก็ส่งกลางอากาศหรือแม้แต่ยิงประตูเองนะครับผมนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะผมนะครับ Street มี3รูปแบบนะครับ1อยู่กับที่ใช้ control V นะครับผม2เคลื่อนออกนะครับก็กระแทกออกนะครับออกก็มี2แบบมีออกภาคพื้นไปแล้วนะครับที่เคลื่อนออกปกตินะครับกับออกกลางอากาศก็คืออักก้า นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับมีแค่3รูปแบบง่ายๆนะผมนะครับอยู่ที่ เคลื่อนออกภาคพื้นเคลื่อนออกกลางอากาศนะครับผมเลือกเอาเลยนะผมนะออกปกติก็ภาคพื้นอยากโชว์ก็ออกกลางอากาศนะครับผม technique อาก้ามีเยอะแต่วันนี้เราจะเจาะเป็น technique ไปก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวตู้อื่นเราจะย้ำให้ทีละตัวทีละตัวผมนะเราจะไม่มารวมกันนะครับเดี๋ยวมันจะ ใช้เวลานะครับผมนะ วิธีอาก้านะครับที่ดีนะครับผมนะครับหันข้างไว้เลยถ้าเรารู้นะครับหลักการง่ายๆหนึ่ง โอเค เราสลิปจากใกล้ๆเรารู้แล้วนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าคนถนัดซ้ายเนี่ยดึงบอลมาด้านขวานะมันก็เหมือนการที่เรางัด ยกบอลขึ้นตรงๆด้านหน้านะครับงัดขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับเพียงแต่ถ้าอยู่เงี้ยมันก็เตะโด่งนะครับมันไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราต้องให้มันออกด้านข้างเพื่อที่จะเอนตัวมานะครับบางคนงัดอาก้าและตัวไม่เอนเนี่ยบอลอยู่เงี้ย ตัวมันไม่เอนก็มันก็วอลเล่ไม่ได้มันก็งัดขึ้นไปด้านบนนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยพอดึงมาปุ๊บไม่เอนก็ปุ๊บมันก็ โด่งไปเวลาคุณงัดเสร็จแล้วนะพองัดปุ๊บกระตุกได้คุณต้องเอนตัวต้องฝึกเอนตัวอย่างเงี้ยวอลเล่นะผมนะเพื่อให้บอลมันกดลงได้หรือยิงไปตรงๆได้พองัดปุ๊บ วอลเล่นะครับต้องเอนตัวนะผมนะสำคัญนะครับผมนะครับ ดูวิธีนะครับผมวิธีจับก่อน เราดึงบอลนะครับ เราจะไม่ดึงระดับขาเดียวกันอย่างนี้นะครับถ้ามาอย่างนี้มันจะติดตัวเราเองนะครับผมมันก็ไปไม่ได้เพราะนั้นพอเราดึงบอลออกมาเราดึงบอลมานี่ตามเส้นนี้เลยนะครับตามเส้นนี้เลยให้พ้นส้นมานะผมถ้าเรามาด้านหน้ามันก็ติดตัวเราเองอีกไปไม่ได้คู่ต่อสู้คือกล้องพอเราดึงมานะครับเราจับให้หันขาอย่างนี้พอดึงออกมาพอพ้นส้นได้เรากระตุกขึ้นแล้วบอลรอบอลตกนิดหนึ่งก็วอลเล่นะครับดึงบอลมานะครับลากบอลมาเนี่ยเวลาลากเราอย่าปล่อยห่างนี้นะครับถ้าห่างนี้เดี๋ยว balance ไม่ได้นะครับเรากระตุกไม่ได้เราตามบอลไปเลยนะครับผมพอมาพอดึงบอลมาปล่อยตามบอลไปเลยให้มันใกล้ๆขาเราแล้วกระตุกนี้ขึ้นเลยนะผมดูนะดึงมากระตุกปุ๊บ อย่างนี้เลยนะฝึกแรกๆฝึกกระตุกก่อนนะครับจับด้านนี้ได้เลยนะครับดึงมากระตุกฝึกกระตุกก่อน สมัยก่อนนะครับมันเป็นฟุตซอลถ้าฟุตซอลมันจะหนักหน่อยผมก็จะกระตุกยากนิดนึงแต่พอเป็นบอลเบอร์5บอลอะไรที่มันเบาๆเนี่ยกระตุกง่ายมากครับแค่นิดเดียวก็ขึ้นเลยนะครับผมนะดึงมานิดนึงกระตุกปุ๊บนะครับนะครับดึงมางัดก้านะครับฝึกกระตุกได้พอกระตุกได้แล้วก็วอลเล่ไปแค่นั้นเองครับผมเดี๋ยวผมวอลเล่ให้ดูนะครับ ดึงมาตุกปุ๊บวอลเล่ปุ้ม นะครับดูนะครับผมนะแล้วชำนาญแล้วนะครับผมไม่มีหลุดอยู่แล้วนะครับผมนะครับ คือเราชำนาญแล้วกระตุกนิดเดียวขึ้นกระตุกนิดเดียวขึ้นมันก็ไม่พลาดหรอกนะครับผมนะสมัยก่อนแรกๆอาจจะแบบพลาดอะไรเงี้ยมันแทบไม่พลาดอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะเป็น ตัว basic ของอาก้าเลยนะครับผมนัก street ทุกคนต้องทำได้นะครับผมมันเป็น technique ที่ไม่ยากนะครับผมนะฝึกแรกๆอาจจะยากนะครับผมนะแต่ฝึกต่อไปแล้วปุ๊บมันก็ไม่ยากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอเรารู้วิธีกระตุกแล้วนะครับมาดูรูปแบบการนำไปใช้หนึ่ง นะครับเรารู้เราจับเลยนะรู้แล้วเราจับเลย สอง สอง sleeve นิดเดียวนะครับหลักการ sleeve ใช้ technique sleeve นิดนึงพอจับได้ปุ๊บงัดก้าอ้อม นะครับ สาม ใช้ technique กาวขาเดียวอาก้านะครับ กาวขาเดียวอาก้าหนึ่งสองสามจับว่าตำแหน่งเดียวกันเลยเหมือนที่เรา sleeve เหมือนที่เราจับซ้ายเลยถูกไหมครับเอ้ยขวาคนจับซ้ายจับขวานะครับแล้วก็งัดอาก้านะครับ ครับกาวขาเดียวอาก้าหนึ่งสองสามงัดปึ้ง นะครับ สี่ L shape อาก้าตัวนี้เป็นตัวที่ง่ายที่สุดนะครับ L shape L shape อาก้าเห็นไหมตำแหน่งเดียวกันเลยนะเหมือน sleeve เหมือนก้าวขาเดียวเหมือนอะไรเลยนะครับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น รูปแบบก็จะมีการจับได้เลยใช้ sleeve อาก้า ใช้กาวขาเดียวอาก้าใช้ L shape อาก้าแต่จริงๆแล้วนะครับสังเกตผมอยากให้ใช้ L shape อาก้าเพราะอะไรรู้ครับเพราะว่าถ้าคุณใช้กาวขาเดียวเนี่ยบางทีถ้าคุณจับไกลไปเนี่ยพอคุณหันไปจับกว้างเนี่ย balance มันไม่ได้นะพอคุณดึงมันยากแล้วนะครับแต่ถ้าคุณใช้ technique L shape และอาก้าเนี่ยนะครับ L shape นะครับพอคุณใช้ซ้ายครับคุณเลือกได้ว่าจะตำแหน่งจับใกล้จับใกล้แค่นี้ก็ได้นะครับหรือจับไกลแค่ไหนนะครับกระแทกแรงแค่ไหนก็ได้ตัว L shape เนี่ยนะครับมันจะช่วยให้เรา control ทิศทางได้ง่ายครับ L shape อยากจะจับจุดไหนเพื่อให้เรากล้าง่ายๆใช่ไหมครับนะครับต้องงัดเข้าไป นะครับผมนะเพราะฉะนั้น ใช้ L shape อาก้านะครับผมนะก็เรียงตามลำดับเลยนะผมนะใน basic พอเราได้แล้วนะครับก็สบายเลยนะครับ ได้ เดี๋ยวผมแถมให้นิดหนึ่งดูนะครับ เทคนิคอาก้าเนี่ยมันจะจบแล้วใน basic 5ท่าพื้นฐานพื้นที่เท้าปากขาเดียว L shape อาก้าดูนะครับผม พื้นฐานนะครับ ที่มันติดเท้านะครับเท้าขาเดียวนะครับปุ๊บ L shape ปุ๊บปุ๊บนะจบด้วยอาก้านะครับ เห็นไหมครับผมก็นะครับเพราะฉะนั้น อันดับแรกฝึก technique อาก้าขึ้นให้ได้ก่อนนะครับแล้วเวลานำไปใช้อยากให้ความรวดเร็วนะครับก็ใช้กาวขาเดียว1 2 3เพื่อความรวดเร็วสวยงามก็กาวขาเดียวแต่เพื่อความปลอดภัยก็ใช้ L shape อาก้านะครับผมโอเคนะครับผมหวังว่านะครับ technique นี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับ EP ที่ 11 100 technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill สวัสดีครับ